ไฟสายสีชมพูโมโนเรล แล้วก็ผมจะต่อไปที่ เซ็นทรัล บี ที เอส นะครับ ผมต้องเสียบบัตรออกมาแล้วก็ มาซื้อตั๋วใหม่นะครับ ของรถไฟสายสีเขียวณจุดนี้นะครับ แล้วก็เราถึงจะเสียบเข้าไปใหม่นะฮะ ผ่านเกตเข้าไปใหม่ในสถานีนะครับ นอกจากนั้นในสถานีนี้ก็ยังมีตู้ แบบ กดบัตรแบบอัตโนมัตินะครับ ออยู่ตรงนี้นะครับ และสถานีนี้ก็ยังมีห้องน้ำบริการสำหรับ ผู้โดยสารที่มา บนสถานี พระศรีมหาธาตุแห่งนี้นะครับ แล้วก็ยังมีลิฟต์บริการสำหรับคน ชราคนพิการและก็วีลแชร์นะฮะ สถานีนี้เป็นสถานี connection ระหว่างสายสีชมพูโมโนเรล กับสายสีเขียว บี ที เอส นะครับ อ่าตอนนี้ผมก็จะ เสียบบัตรเข้าไปใหม่นะ เข้าไปในสถานีเพื่อ จะนั่ง รถไฟสายสี เขียวนะครับ ไปลงที่ เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ สถานีวัดพระศรีมหาธาตุ รหัส สถานี พี เค สิบหก นะครับ ตรงไป สถานี วัดพระศรีมหาธาตุ อ๋อไปนั่งรถไฟ สายสีเขียว ที่มุ่งหน้าไปทางสุขุมวิทนะครับ เราจะ ออกซ้ายมือนะครับ แล้วก็ขึ้นบันไดเลื่อนไปนะครับ เราจะออกไปทางซ้ายนะครับ ไปทางเคหะ ตอนนี้รถไฟสายสีเขียวกำลังเข้าสถานีนะครับ ตอนนี้ผู้โดยสารกำลัง ขึ้น รถไฟอยู่นะครับ รถไฟสีเขียวนี้วิ่งจาก คูคต ไปทาง หมอชิด ผ่านราชเทวีพญาไท ผ่านสยาม สุขุมวิท ไปทางอโศกมนตรีเข้าไปทาง พระโขนง แล้วก็ไปทางสมุทรปราการ แล้วก็สิ้นสุดที่ การเคหะสมุทรปราการ นะครับ สายรถไฟนี้เป็นสายรถไฟเชื่อม สามจังหวัดนะครับ จังหวัดปทุมธานีกรุงเทพมหานครและก็สมุทรปราการนะครับ อยู่บนสถานีรถไฟสายสีเขียว BTS แล้วนะครับ กำลังจะเคลื่อนขบวนไปที่ สถานีถัดไปที่ไปทางหมอชิดนะครับ
สถานีต่อไป กรมทหารราบที่ สิบเอ็ด Next station Eleven Infantry Regiment. Regiment. บางบัว ต่อไป กรมป่าไม้ Next station Royal Forest Department.
กรมป่าไม้ Royal Forest Department สถานีต่อไป มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ Next station เกษตรศาสตร์ University มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เกษตรศาสตร์ University
ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ
สถานีต่อไป เสนานิคม Next station เสนานิคม เสนานิคม ต่อไป รัชโยธิน Next station รัชโยธิน สถานีต่อไป พหลโยธิน ยี่สิบสี่ Next station พหลโยธิน ยี่สิบสี่ พหลโยธิน ยี่สิบสี่ พหลโยธิน ยี่สิบสี่ สถานีต่อไป ห้าแยกลาดพร้าว ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้ามหานครสายสีน้ำเงินได้ที่สถานีนี้ ประตูรถจะเปิดด้านขวา Next station ห้าแยกลาดพร้าว Interchange with M R T Blue Line. Doors will open on the right hand side of the train. ห้าแยกลาดพร้าว ประตูรถจะเปิดด้านขวา ห้าแยกลาดพร้าว Doors will open on the right hand side of the train.
ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ ไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู ไม่ยืนพิงเสา และโปรดจับห่วงหรือราวขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ Attention! Please move inside the train away from door area. Do not lean against the benches and hold grab or handrail firmly while standing. Thank you.
สถานีต่อไป หมอชิต ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้ามหานครสายสีน้ำเงินได้ที่สถานีนี้ Next station หมอชิต Interchange with M R T Blue Line.
หมอชิต
และโปรดจับห่วงหรือราวขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ Attention! Please move inside the train away from door areas. Do not lean against stanchions and hold strap or handrail firmly while standing. Thank you.
สถานีต่อไป
เรามาถึงหมอชิตแล้วก็จะลงที่สถานี
สะพานควาย Next station สะพานควาย
สะพานควายนะครับ เรามาถึงสถานีสะพานควายแล้วนะครับ
สะพานควาย
Escalator. Thank you for your cooperation.
อันนี้คือสถานีสะพานควายนะครับ ผมจะพาทุกท่านดูบริเวณโดยรอบนะครับ ไกลๆนั้นก็จะเป็น ธนาคารออมสินนะครับ แล้วก็จะเป็นโรงพยาบาลนิมุต ดูบริเวณโดยรอบนะครับของสถานีสะพานควายแห่งนี้ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น อ๋อฝั่งที่จะมาจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ แล้วก็จะวิ่งตรงไป ทาง สวนจตุจักรสถานีหมอชิด แล้วก็ตรงไปทางเซ็นทรัลลาดพร้าว ที่ตรงไปที่มอเกษตร แล้วก็จะถึง วัดพระศรีมหาธาตุ ไปทางสถานีคูคตเป็นสถานีสุดท้ายของ ออรถไฟสายสีเขียวอย่างนี้นะครับ รถไฟสายสีเขียวก็จะมีสี่โบกี้นะครับ ท่านจะเห็นรถไฟสายสีเขียว BTS วิ่งมาจากสถานีหมอชิดเข้าสถานี สะพานควายอย่างนี้นะครับ มองไปก็จะเห็น ต้นไม้ สวยงาม เขียวขจี สองข้างทางของ รางยกระดับ รถไฟ BTS สายสีเขียวอย่างนี้ มองจากสถานีสะพานควาย เขียว สองข้างทางไปจนถึงสถานีหมอชิด แล้วก็ ข้างๆก็จะเป็นด้านซ้ายมือก็จะเป็น สวน สาธารณะ สวนจตุจักรนะครับ ร่มรื่นสวยงาม เขียวสะอาด สดใส ต้นไม้งามตา ดูแล้ว เป็นธรรมชาติ อยู่กลาง กรุงเทพนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ห้ามรับประทานอาหารและเครื่องดื่มในระบบรถไฟฟ้า บี ที เอส ขอบคุณค่ะ Attention please. Passengers do not Does not consume food in the express train system. Thank you.
นี้เป็นการดีมากนะครับ มีพนักงานจูงคนพิการทางสายตาเข้ารถ สายสีเขียว BTS อันนี้นะครับ ต้องขอบคุณพนักงานนะฮะที่ดูแลผู้โดยสารได้อย่างดีเลยครับ ขอบคุณมากนะครับ คนไทยเรามี น้ำใจนะครับ เห็นคนพิการ หรือคนที่มีพิการทางร่างกายไม่ว่าจะเป็นสายตาหรือนั่งวีลแชร์อะไรต่างๆ พนักงานของสายรถไฟสายสีเขียว ไม่ว่าสีเขียว สีม่วง สีชมพู สีเหลือง เขาก็มีน้ำใจนะฮะ ทุกสายของรถไฟไม่ว่าใต้ดินหรือ เอ่อ รถไฟยกระดับนะครับ คนไทยมีน้ำใจงดงาม มีความสวยงาม ของคนไทยเรานะครับ มีน้ำใจ มีความยินดีต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองมาเที่ยวทำให้ ประเทศเรา กรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยเรา เอ่อเป็นเมืองอันดับหนึ่ง ในการต้อนรับ นักท่องเที่ยว ต่างชาติที่เข้ามาเยี่ยมชม เมืองหลวงของเรานะครับ น่าภูมิใจมากเลยนะครับ ประเทศไทยเรา นี่คือทางออกซ้ายขวาของ สถานีสะพานควาย เพื่อลงไปยัง ถนน พหลโยธิน ข้างล่างนะครับ กำลังลงไปข้างล่าง ที่ถนนพหลโยธินนะครับ เรามาดู บริเวณโดยรอบ ใต้สถานี สะพานควาย บนถนนพหลโยธิน แล้วก็ ดูสะอาดตาสวยงาม ดูดี ดูงาม ถนนสะอาด บริเวณโดยรอบนะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่มาชมคลิปและดูแลสุขภาพของท่านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ